Out of the Mersey today at the Hill Dickinson Stadium. My name's Guy Mowbray, delighted
สวัสดีครับ
by Sue Smith.
ผมลุงเหน่งซัดเต็มข้อขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025-2026 นัดที่ 17 ครับ ระหว่าง เอเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ คู่นี้แข่งจริงวันที่ 21 นะครับธันวาคมเวลาตี 3ตรงนะครับตามเวลาในประเทศไทยรับชมได้ทางโมโนแม็กครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดเลยครับ เอเวอร์ตันไม่เคยชนะให้กับอาร์เซนอลเลยครับ เสมอไป 2 นัดแล้วก็แพ้กับอาร์เซนอลไป 3 นัดครับมาดูว่าวันนี้จะ สามารถล้างตาได้ไหมครับล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่าครับน่าสนใจครับ เดี๋ยวมาชมเกมกันครับ อาร์เซนอลครับรั้งอันดับที่ 1 ครับแข่ง 16 นัดมี 36 แต้มครับส่วนเอเวอร์ตันรั้งอันดับที่ 9 แข่ง 16 นัดมี 24 แต้มแล้วครับ เดี๋ยวมาดูทางด้าน line-up ของเอเวอร์ตันแล้วครับ
Line up. Pickford is the goalkeeper.
มาในระบบ 4-2-3-1 ครับ
Idrissa Gueye plays alongside James Garner
ประตู ก็เป็นพิกฟอร์ดเหมือนเดิมครับ
midfield. They're playing with
มาดูทางด้านแนวรุกครับน่าสนใจวันนี้ มีแจ็คกิลิต NDI แล้วก็ศูนย์หน้าจะเป็นแบรี่แล้วครับ ส่วนอาร์เซนอล
This is how Arsenal line up.
ครับ
Bukayo Saka
มาในระบบ 4-3-3 ครับ
Martinelli out wide, and they go with a
แน่นอนครับประตูก็จะเป็น
striker leading the line.
ดาวิดรายาครับ วันนี้ใช้ 4-3-3 ครับก็จะมีซาก้า มาร์ติเนลลี่แล้วก็โยเคเลสครับเป็นแนวรุกแล้วครับ โอเดกาดก็นั่งสำรองไปครับวันนี้ กรรมการเป่านกหวีดเริ่มเคลียร์ครับ เอเวอร์ตันมาในชุดสีน้ำเงินกางเกงสีขาวครับบุกจากซ้ายมาขวาแล้วครับ ส่วนอาร์เซนอลครับในชุดขาวล้วนครับบุกจากขวามาซ้ายครับการเนอร์ได้บอลก็กระชากขึ้นมาเลยครับ ส่งมาที่ NDI ก็ติดคาราฟิลลี่ครับไล่เอาบอลออกมาสวิเดียวคืนมาร์ตินลี่ก็ได้บอลลูกนี้ก็เข้ากลางไปให้เอเซ่เอเซ่ออกมาที่โยเคเลส โยเคเลสออกช่องนี้มาคืนครับ มาร์ตินลี่ควบมาแล้วก็ส่งคืนให้คาราฟิลี่ไปที่มาร์ตินลี่มาให้ไลท์ครับไหลออกช่องนี้มาซูบีเวนดี้ กลับคืนให้มาร์ตินลี่ ได้บอลก็ลากขึ้นมาตบมาให้ซูบิเวนดี้แล้วครับ ได้บอลก็เสียบอลไปแล้วครับล็อกไปล็อกมาครับ บอลมาเข้าทาง NDI ออกมาช่องนี้ให้กับการ์เนอร์ได้บอลก็กระชากขึ้นไปก่อนแล้วครับบังบอลไว้ลอย NDI เติมมา NDI เติมเข้ามาครับได้บอลก็ตบกลับมาก็ติดคาราฟิลี่แต่ยังไปเก็บบอลมาได้ครับ แต่ก็เสียบอลไปแล้วครับจังหวะสุดท้าย ระยะบอมยาวขึ้นไปเลยครับมงแย่งก้นบงก็ บอลมาเข้าทางเอเซ่ครับ ได้บอลก็เปิดออกซ้ายมาที่มาร์ตินลี่ครับ คือซูบิเวนดี้มาร์ตินลี่ซูบิเวนดี้ให้ไลท์ครับไปที่เอเซ่คืนหลังไปก่อนแล้วครับ มาตั้งกันใหม่ครับมันแน่นไปแล้วครับตอกส้นลูกนี้สวยครับให้ไลท์ซูบิเวนดี้มาให้ไลท์ออกซ้ายช่องนี้มาที่มาร์ตินลี่ครับลากเข้าไปในกรอบเขตโทษ วนกลับมาครับ turn กลับมาให้ไหลมาที่ซูบิเวนดี้คืนไปไหลบังบอลลูกนี้ก็ คืนไปซูบิเวนดี้ไปที่เอเซ่และเอเซ่ได้บอลก็ให้โยเคเลสตอกส้นมาซาก้าพลิกได้ลูกนี้ยิงก็เป็นประตูแล้วโอ้โห ต่อบอลกันมาสวยเหลือเกินครับอาร์เซนอลขึ้นนำเอเวอร์ตันไปแล้ว0-1เลยครับ โดยบูคาโยซาก้าแล้วครับโอ้ ลูกนี้โคตรสวยเลยครับมาดูภาพช้าครับ เอเซ่ให้โยเคเลสตอกส้นมาซาก้าได้บอลก็พลิกกลับมาตะบันด้วยขวาครับเสียบเสาแรกเป็นประตูเลยครับยิงเบาๆครับเล่นทาง ลูกนี้ก็ สวยสดงดงามเลยครับ อาร์เซนอลขึ้นนำ เจ้าบ้านไปนะครับ1ลูกวันนี้
The game restarts.
ก็เริ่มเคลียร์ใหม่นะครับทางด้านของเอเวอร์ตัน
James Garner.
กาเนอร์ ได้บอลก็ส่งคืนให้ กานาเกมาที่ดิวลีฮอลก็ส่งติดเอเซ่นะครับซากาได้บอลก็เลี้ยงออกขวาไปก่อนแล้วครับมีพื้นที่ตบกลับเข้ามานะครับให้ไว้ไปที่
Played to right.
ไว้อีกทีนะครับซาก้าให้สวีเวนดี้ออกไปที่กับ
Good interception.
ซาก้าก็ติดแล้วครับเสียบอลไปอาร์เซนอล มาที่ดิวลีฮอล ดิวลีฮอลหยอดออกซ้ายมาเอาบอลลงได้แจ็คกิลิต เปิดได้ลูกนี้เสาแรกมงก็โอ้โหรายารับสบายแล้วครับลูกนี้ ฟังเร็วซาลิบาเอเซ่ออกให้ไว้ไปที่ซาก้าคืนมาที่ไว้ ไปที่ซาก้าอีกรอบหนึ่งแล้วครับ มาที่โยเคเลสได้บอลก็คืนบอลอยู่ครับคืนไปที่ไว้กลับมาตั้งใหม่ที่ซาลิบาแล้วครับ ออกไปที่ซาก้าคืนมาที่ไว้ให้ซาก้าออกมาให้ซาลิบา ไว้ ซาลิบาเอเซ่ออกขวาไปเลยให้ซาก้าซาก้าเข้ามาให้ซูบิเวดี้ตอกส้นมาก็เสียบอลให้กาเนอร์ ก็โต้กลับแล้วของเอเวอร์ตันมาที่กิริต ไปที่ดิวลี่ฮอล ลูกนี้ก็โดนทำฟาวล์ล้มไปครับกรรมการบอกให้เล่นต่อไป เข้ามาที่แบรี่ให้ NDI ลูกได้บอลก็เลี้ยงเข้ามาช่องนี้แบรี่ตะบันก็โอ้โหปัดชนเสาโบกอีกทีนึงก็ รายารับไปได้นะครับโอ้โห โอกาสทองของเอเวอร์ตันลูกนี้แบรี่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ครับโอ้โหจะเป็นบอลเตะมุมของเอเวอร์ตันเหรอครับ ดิวลี่ฮอลเปิดมาลูกนี้โหม่งได้โอ้โหทาคอฟกี้ครับรายาก็ นอนรับลูกนี้ก็ ไม่เสียประตูครับโอ้โหมีคนเจ็บอยู่ครับนอนอยู่ลูกนี้ ส่งคืนหลังให้รายาครับ ไว้รายาบอมทิ้งออกมาก่อนแล้วครับลุกขึ้นมาได้ครับ คนเจ็บ ดิวลี่ฮอก็เอาบอลมาออกซ้ายมาแจ็คกิลิตช่องนี้มาที่เบลจับแล้วก็ยิงโอ้โหติดรายาครับแม่โอกาส3ครั้งติดก็ไม่เป็นประตูแล้วครับ <laughs> โอ้เอเวอร์ตันวันนี้ก็พยายามสูงครับแต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ครับ สลิบาคืนให้อินกาปิเอไปที่เอเซ่ออกบอลซ้ายมาที่มาร์ตินเนลลี่เลยครับ คืนไปลูกนี้ก็ติด NDI กาเนอร์ได้บอลก็เข้ากลางมาที่กาน่าเกไปที่ดิวลี่ฮอ เข้ามาให้แบรี่ออกมา NDI แล้วก็ขึงบอลอยู่เข้ากลางมากาน่า แจ็คกิลิตตบบอลมาดิวลี่ฮอไปที่แบรี่ตะบันลูกนี้ก็หลุดกรอบออกไปนะครับโอ้ เจ้าตัวมีโอกาส 3-4 ครั้งนะครับแต่ก็ ไม่เป็นประตูครับแม่แบรี่วันนี้ ยังแผงฤทธิ์ไม่ออกนะครับ รายาจะเตะจากเขตประตูขึ้นมา ไปให้คาราฟิลลี่ คืน อินคาปิเอเล่นกับคาราฟิลลี่ครับ ยังออกบอลไม่ได้ กลับหลังให้รายา ไปที่ซาลิบา ไลเอเซ่ออกซ้ายมาเลยครับมาตินเลลี่เอาบอลลงก็ลากขึ้นมาก็เล่นกับไลมาที่ซูบิวิดี้ ออกมาให้มาตินเลลี่ตบกลับเข้ามาก็ติดการเนอร์แล้วครับ ดิวลีฮอไปแจ็คกิลิต แบรี่ก็เลี้ยงไปก็ติดครับ อาร์เซนอลยังได้บอลอยู่แล้วครับ ของบอลไว้ก่อนครับมาที่ซาก้า ลากมาก็ส่งคืนให้ไว้ครับไว้ก็มาที่เอเซ่ครับยังไม่รีบครับอาร์เซนอลส่งติดแจ็คกิลิตครับมาที่แบรี่ก็ให้ NDI ครับ NDI ออกมาที่ดิวลี่ฮอดึงจังหวะรอเพื่อนครับ <laughs> แต่ก็ส่งจังหวะสุดท้ายก็ติดแล้วครับบอลยาวขึ้นไปแล้วอาร์เซนอลซาก้า ไปที่เอเซ่เอเซ่ให้ไหล ออกบอลมาที่ซูบิเวดี้ไปให้โยเคเลสเล่นกับเอเซ่ครับออกขวาไปให้ซาก้าได้บอลก็กระชากขึ้นไปก่อนแล้วครับส่งจังหวะสุดท้ายก็ติดมิโกลินโก ดิวิลีฮอจิ้มบอลลูกนี้ขึ้นมาก็ซาลิบาก็มง ให้ซูบิเวดี้ได้นะครับ ออกมาที่มาร์ตินเลลี่ คืนหลังคาราฟิลลี่ไปที่ไลท์ก็คืนหลังเหมือนกันแหละครับ มันไม่มีช่องเจาะเลยครับ
Nketiah, they have the lead.
อินกาปิเอ
To play keep ball.
ซูบิเวนดี้ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับอินกาปิเอออกหยอดออกมามาตินเลียบอลลงก็คืนให้ไลท์ ไลท์ก็มาที่มาตินลี่ครั้งครับซูบิเวนดี้ทำชิ่งกับ โยเคเลสทะลุช่องนี้มาที่ มาตินลี่จิ้มออกมาให้ซาก้าได้มงก็ มงอีกทีครับ แถว2เก็บบอลไม่ได้ครับแหมดิวลี่ฮอก็ตัดบอลออกไป แต่ว่ากรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาครับครึ่งแรกตรงนี้เลยแหละครับ ทีมเยือนอาร์เซนอลก็ขึ้นนำไปครับ0-1แล้วครับ เดี๋ยวมาชมครึ่งหลังกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ
Well, and we saw
วันนี้
standout moment, but I've been so impressed with his work rate too. I'm sure he
พักสักครู่เดียวครับ
intensity up in the second half.
เอาแล้วครับครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับอาร์เซนอลจะเคลียร์ก่อนแล้วครับ
Starts, it's advantage Arsenal.
บุกจาก ซ้ายมาขวาแล้วครับ
This is far from over yet.
ของหน้าจอท่านผู้ชม เอาส่งลูกนี้ก็ติดครับแบลลี่มาให้ดิวลี่ฮอร์ อาร์เซนอลครับนัดที่แล้วครับ เปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมป์ตันไปได้2-1แล้วครับเกือบไปเหมือนกันครับเกือบโดนตีเสมอครับสำหรับอาร์เซนอล เอเวอร์ตันแล้วครับบุกไปเยือนเชลซีก็โดนเชลซีจัดมาครับ2-0
Switched on and ready to intercept there.
คาลาฟิลี่มาที่สวีดี้แล้วครับ เอเซ่ออกมาไว้และทำชิ่งกับ กันแล้วครับ
Eze.
คือหลังไปเลยครับ คาลาฟิลี่
William Saliba.
ซาลิบาคาลาฟิลี่ซาลิบาครับ
Now Saliba.
เข้ามาไล่ออกไปที่มาร์ติเนลลี่มาให้โยเคเลสส่งให้ไลท์นะครับ
Gabriel Martinelli.
ไลท์ลากขึ้นมาเข้ามาให้โยเคเลส ไปที่เอเซ่ครับ เล่นกับไลท์ลูกนี้ฝากมา เข้ากลางซูวิดี้คืนให้โยเคเลสไปที่เอเซ่ตบมาก็ติดกันหน้าเกแต่ก็แก้ไขได้ครับ มาที่ซาก้าออกช่องนี้มาที่เอเซ่ครับเอเซ่เข้าไปซูบิวิดี้ ไม่มีช่องจะโยนแล้วครับ ตามชิ่งกัน เอเซ่เข้ากลางมาลูกนี้ไหลแตะก็มาที่ซาก้าออกไปที่ไหลลูกนี้ไหลลากขึ้นมาปังบอลได้ยิงแล้วก็ติดการเนอร์ครับ เปลี่ยนตัวแล้วครับเอาแบรี่ออกครับวันนี้เอาทางด้านของเบโต้ลงมาแทนแล้วครับ แบรี่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ครับโอกาส4ครั้งของเขา เป็นบอลเต็มมุมของอาร์เซนอลนะครับ เล่นสั้นครับไลท์กับมาร์ตินี่เปิดได้ลูกนี้มาที่เสาสองก็แย่งกันมงก็เสียบอลไปครับบอลยาวขึ้นมาในการเนอร์ คาราฟรีบอลลงครับไม่มีอะไรครับตรงนี้ซาก้าฮินกาบิเอ ออกมาที่ซาก้าลากไปก่อนแล้วตบกลับเข้ามาก็เสร็จเบโต้แล้วครับดิวิลีฮอก็ออกมาให้แกกิริตครับ ทะลุช่องนี้มาที่กิริตได้บอลก็โดนลุมสองนะครับเสียบอลไปสลิบาเตะทิ้งขึ้นมาเลยนะครับโอ้โห แฟนบอลโวยเลยครับแม่อะไรครับเนี่ย โหใส่ทีมรักของตัวเองแล้วครับ โกเลโก้จะทุ่มครับมาที่แจ็คกิลิต แจ็คกิลิตลากไปมาคองบอลแล้วก็คืนหลังไปครับที่คีน มาให้กานาเกไปที่กาเนอร์เล่นกับกานาเกครับก็ส่งก็ติดครับจังหวะสุดท้าย โยเคเลสส่งไปก็ติดครับแต่ก็เอาบอลขึ้นมาได้นะครับอาร์เซนอล มาที่ซูบิวิดี้ไปที่ซาก้าเข้ากลางมาโอ้โหลูกนี้ก็ส่งยาวไปครับ ออกบอลเร็วมาให้เบโต้เลยครับ ออกซ้ายมากิริต จิ้มมาให้ดิวลี่ฮอล้มไปนะครับกิริต งัดยาวออกมาที่ NDI เอาบอลลงตบเข้ามาก็ติดคาราฟิลลี่แล้วครับ มาติลี่ออกบอลเร็วให้โยเคเลสส่งมาก็ติดกาหน้าเกครับแหมเบโต้แม่ส่งกันไปกันมาแล้วครับกลางสนามครับ เสียบอลไปเสียบอลมาแล้วครับ ไหลให้คาราฟิลลี่ ซาลิบาไหล คาราฟิลลี่ไหลมาที่เอเซ่คืนไปที่ไลท์แล้วครับ คาราฟิลลี่คืนบอลไว้ มาที่ไลท์ ไปที่เอเซ่ออกซ้ายมาที่คาราฟิลี่เข้ามาให้ฮินคาเบ้ ออกมาที่โยเคเลสหล่อเพื่อนไปเติมทะลุมาที่คาราฟิลี่ไม่ล้ำแล้วลูกนี้มีพื้นที่ลากขึ้นไปนะครับ เปิดยาวมาลูกนี้ก็ซาก้ามงไกลไปหน่อยนะครับออกไปนะครับโอ้มันไกลมากเลยครับ เปลี่ยนตัวแล้วอาร์เซนอลเอาซูมิเวนดี้ออกแล้วก็เอาโอเดการ์ดลงมาแล้วครับวันนี้โอเดการ์ดได้นั่งเป็นตัวสำรองครับลงมาก็ จะเปลี่ยนเกมให้อาร์เซนอลได้ไหมนะครับมาชมกันครับ บอมยาวขึ้นมาพิกฟอร์ด โอ้โหซาลิบาเอาบอลให้เพื่อนง่ายๆเลยครับ ตบกลับคืน มาที่โอเดการ์ดไปที่เอเซ่ เอเซ่ได้บอลก็ออกขวามาที่ซาก้าครับได้บอลก็ล็อกคืนให้เอเซ่ เอเซ่ตอกส้นคืน โอเดการ์ดจะทะลุช่องนี้มาก็ติดแต่ว่ายังมาเข้าทางของอาร์เซนอลแล้วครับเอเซ่รอเพื่อน โอเดการ์ดเอเซ่ไปที่ไลท์มาที่โอเดการ์ด ไปที่ซาก้านะครับ ไปให้เอเซ่เล่นกับซาก้าทะลุช่องนี้มาล้ำแล้วครับแหม เอเซ่ เปลี่ยนตัวอีกรอบนะครับอาร์เซนอลเอามาร์ตินลี่ออกแล้วก็เอาทอสซาลงมาแทนแล้วครับวันนี้ เอาแล้วครับปีกซ้าย ทอสซาลงมาแล้วครับ คีน มิโกเลนโกไปที่กานาเก ให้กาเนอร์ได้บอล ออกมาที่โอไบอันคืนให้ทาคอฟกี้ไปที่โอไบอันอีกครั้งหนึ่งครับมาที่กาเนอร์ ให้ NDI มาลูกนี้ก็เข้ากลางมาดิวลี่ฮอ ลากมาก็เบโต้ตบกลับคืนก็เสียบอลไปแล้วครับ อาร์เซนอลก็หมาเร็วแล้วครับ โต้กลับไวทอสซาได้บอลก็ลากจี้ขึ้นไปก่อนครับคืนไลท์โอเดการ์ดล็อกเข้ามาก็ไม่ผ่านนะครับ ติดทางด้านของเอเวอร์ตัน กิริต มาที่เบโต้ เบโต้ลากขึ้นไปออกช่องนี้มาก็ติดไว้ครับ ฮินคาปิเอคืนซาลิบามาที่ไลท์ไลท์ได้บอลก็ให้ทอสซาแล้วครับ ก็เหลืออีก10 นาทีครับจะหมดเวลาครับ อินกาปิเอให้คาราฟิลี่ออกมาที่ทอสซา ไปที่ไลท์ครับคือหลังไปเลยครับไลท์ฮินกาปิเอ เล่นกับคาราฟิลี่ครับไปทอสซาหมาที่ไลท์ ไปที่โอเดกาดหมาที่โยคิเลสได้บอลก็งัดมาลูกนี้มาให้ซาก้าเอาบอลลงได้ โอ้โหจังหวะตบกลับคืนก็เสียบอลนะครับแต่ก็ยังเอาบอลมาได้ครับอาร์เซนอล เอเซ่คืนหลังไปก่อนครับซาลิบาเอเซ่มาที่ไลท์ไลท์ได้บอลก็ลากจี้ขึ้นไปครับ ให้คาราฟิลี่คืนไปที่ฮินคาปิเอมาที่คาราฟิลี่ฮินคาปิเอ มาซาลิบาก็คืนครับ ส่งนี้ตัดหลังครับแต่คาราฟิลี่ก็วิ่งแบบอลมาได้ครับ ไลท์ก็ไม่มีทิศทางจะไปครับคืนหลังไปเลยครับลูกนี้รายาก็เอาบอลให้ซาลิบา เบนไว้ก็คืนรายาแล้วครับ รายาลากขึ้นมาให้ไว้ ตวัดลูกนี้ก็ไปติดกันหน้าเกนะครับ แจ็คกิลิตได้บอลก็ดวลกับไว้ครับ ลากจี้ขึ้นไปครับลากไปแล้วมาตอกส้นมาที่กานาเกออกมาที่กิลิตแล้วครับได้บอลก็เปิดมาลูกนี้ก็โอ้โหรายารับไปครับทดเวลา2 นาทีแล้วครับ ไว้เอาบอลมาที่ ซาก้าโอเดกาดก็คืนมาที่ซาก้าเหมือนเดิมนะครับ ซาก้าได้บอลก็ตบกลับคืนก็เสียให้กิลิตไป เบโตได้บอลลูกนี้ก็ ล็อกไปแล้วก็เปิดมาช่องนี้กิลิตเอาบอลลงได้นะครับแต่ โอ้โหสับขาหลอกลูกนี้ก็คืนมาเบโต ล็อกแล้วก็คืนให้ดิวลิฮอมาที่กาน่าให้กิลิตมาที่กาน่าเข้ากลางมาดิวลิฮอลากไปก็ติดเอเซ่แล้วแหมเอเซ่ลงมาช่วย กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาตรงนี้แล้วครับ ผลการจำลองการแข่งขันในครั้งนี้ก็คือ เอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป0-1แล้วครับเดี๋ยวไปดูวันจริงครับว่าจะเป็นยังไงครับ สำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
Next time out.
We know what a good player he is, and he's really showed it today.
คุโยซาก้าครับซัดไป1ประตูวันนี้
Good performance and a really critical goal to give them the lead. They just couldn't cope with his movement today.